กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
The Fighter World Boxing กลับมาในช่วงนี้นะครับ โอ้โห มาถึงคู่เอกของรายการ แต่ก่อนจะชมครับ ต้องบอกว่าคู่เปิดหัวไปแล้วเนี่ยน็อกไปในยกที่ 4 คู่นี้จะน็อกหรือเปล่าต้องติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับ แฟนมวยสากลชาวไทยห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีไฟต์หยุดโลกนะครับ อีกหนึ่งไฟต์ด้วยกันนะครับ ดังยุทธพงศ์ทองดีครับ ดีกรีแชมป์ WBA Asia รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์มีคิวชกชิงแชมป์โลกอย่างเป็นทางการครับ เจอกับโยชิกิทาเคอินะครับ เจ้าของแชมป์โลก WBO รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์กำหนดการชกคือ 28 พฤษภาคมนี้นะครับ มีเวลาเกือบ 1 เดือนเต็มที่เราจะรอลุ้นรอเชียร์ ดังยุทธพงศ์ทองดี ให้คว้าแชมป์โลกเส้นนี้ให้ได้นะครับ ถ่ายทอดสดจากสนามโยโกฮาม่าบุนไตครับ ประเทศญี่ปุ่นย้ำ 28 พฤษภาคมนี้ รอชมนะครับ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่องทางออนไลน์ของ TL Boxing Promotion นั่นเองนะครับ เอาละครับ มาถึงคู่เอกของรายการวันนี้นะครับ วันนี้จะชกกันในพิกัด 60 กิโลกรัมกำหนดการชก 8 ยก จะชกกันครบหรือเปล่าต้องติดตามครับสนับสนุนโดยครับบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดนะครับ และสำหรับไฟต์นี้น่าสนใจเป็นไฟต์ที่ 2 บนสังเวียนสากลอาชีพ ของเรือหลวงนาวีอันดามันนะครับ เรือหลวงนาวีอันดามัน หรือ Rujakran Juntrong นั่นเอง และวันนี้บทพิสูจน์ของเขาไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ต้องเจอกับนักชกหนุ่มฟอร์มสดนะครับสถิติไร้พ่ายครับจากโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นคือ อายูมุ มิยาคามิ The winner by unanimous decision, red corner Rujakran Juntrong
ก็ผ่านมวยสากลสมัครเล่นมาก็เยอะแล้วครับก็อาชีพนี้ก็ลองมาดูครับเผื่อมันจะได้ดีครับถ้าชนะเผื่อได้ไปชิงแชมป์มั่งอะไรมั่งครับ
Hi, my name is Ayumu Miyakami. The first time when I come to Thailand, my family introduced me to do the Muay Thai, and I really like it. And after that, I go to gym like every day, and in the end, I become professional boxer. I am confident like in every fight. I think I can do it. Just do my best.
ก็ประสบการณ์เยอะกว่าดูคู่ชกไม่เท่าไหร่ครับ ก็เลยเฉยๆครับเหมือนเคาะสนิมครับก็ต่อยไปเรื่อยๆมั่นใจมากครับก็ฝีมืออยู่แล้วครับก็สไตล์นี้ใครก็ได้ครับ
It's more like depends on the opponent. I change my style, adjusting to my opponent, like what's his like weakness, what's my strong. I like to find out what I can do on the ring. จริงๆแล้วผมพูดแต่ได้ เดี๋ยวเจอกันวันที่3มีที่เด็ดแน่นอน
มีทีเด็ดแน่นอน นี่คือคำส่งท้ายสำหรับ VTR ครับ เราต้องบอกว่าฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอิลิไฟครับ โอ้โหดีกรีแชมป์โลก 2 คนอยู่เบื้องหลังครับ ปรบมือต้อนรับอายูมิ มิยาคามิ from Japan เอาโห บอกเลยครับวันนี้นี่จะลิ้มรสความพ่ายแพ้หรือจะเก็บชัยชนะได้ต่อไปครับ มาดูมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าเป็นขุนพลกำปั้นทีมชาติไทย และวันนี้ขึ้นสังเวียนมวยสากลอาชีพ ไฟท์ที่ 2 แล้วนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome to red corner representing Thailand เรือหลวงนาวีอันดามัน มั่นใจเต็มร้อยครับ จะเก็บสถิติชนะรวดได้เช่นเดียวกันหรือเปล่าครับ บทพิสูจน์ของมวยสากลอาชีพของ Rujakran Juntrong หรือว่า เรือหลวงนาวีอันดามัน และสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับพินิจประหยัดทรัพย์
เอาละครับมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการนะครับ คู่นี้ก็น่าสนใจนะคุณบอม เป็นการชกอุ่นเครื่องนะครับของนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยชุดปัจจุบันเนี่ยครับชุดใหญ่เลย Rujakran Juntrong หรือว่าชื่อมวยไทยก็คือเรือหลวงนาวีอันดามันครับ เจอกับทางอายูมุ มิยาคามิครับนักชกญี่ปุ่นที่ก็สถิติชนะรวดมา 5 ไฟต์
ที่สำคัญนะครับวันนี้ถ้าไม่จบแบบเสมอนี่จะมีนักมวยคนหนึ่งลงจากเวทีด้วย การแพ้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ กำหนดทั้งหมดก็ 8 ยกนะครับ
ครับ ไฟนี้ครับชกในพิกัด60
เป็น
กิโลกรัม เอาละครับ แหมเปิดเกมลุยเลยนะครับอายูมุครับ นักมวยญี่ปุ่น แต่ว่ามาเก็บตัวอยู่ที่ไทยนะครับ พูดไทยได้นิดหน่อย
แลกหมัดแยบหน้ากันนะครับทั้งคู่นี้ก็เป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าดีแชมป์โลกพึบพับเลยนะครับพี่ป๋อง
<laughs> ที่มุมของอายูมุนี่มีวันเฮง มีนายโยธินนะครับมาช่วยเทรนนะครับ
และเท่าที่เห็นมีเจ้ากรพงศักดิ์เล็กด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้น่าจะของแท้แล้วครับอายุมุครับ ส่วนรุชการนี่ก็ของแท้กว่านะครับอย่างที่พี่ป๋องบอกแล้วครับนี่เป็นอดีตทีมชาติชุดใหญ่นะครับแล้วก็
ใช่ครับ ไม่ใช่อดีตปัจจุบันก็ทีมชาติ
เอาปัจจุบันด้วยนะครับ
ยังเนี่ยมีลุ้นต่อยซีเกมในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับ แบบเพียงแต่ว่าด้วยกติกาอย่างนี้คุณบอมคือเดี๋ยวนี้ปัจจุบันมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยสามารถมาต่อยอาชีพได้ คือสลับกลับไปมาได้
ครับ
คือคุณต่อยอาชีพไฟนี้ก็กลับไปต่อยสมัครเล่นได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่สมมติถ้าต่อยสมัครเล่นแล้วมาต่อยอาชีพนี่จะกลับไปต่อยสมัครเล่นไม่ได้แล้ว
ก็ผ่านทั้งซีเกมเอเชียนเกมมาแล้วนะครับสำหรับรุชการหรือว่าเรือหลวงนะครับ
โอ้ โดนซ้ายเมื่อสักครู่นี้หน้าสะบัดเหมือนกันครับทางรุชการ
โอ้โห
อุ้ยนี่ครับของแท้ครับ
นี่แหละครับความรวดเร็วของรุชการหรือว่าเรือหลวงเลยครับ โดยความที่มี basic เรื่องของสากลสมัครเล่นมาช่วยด้วยเลยครับ
ครับ อาจจะ turn pro ชกอาชีพแค่ไฟต์เดียวครับแต่ว่าสมัครเล่นนี่เป็นร้อยครับ ผ่านสังเวียนมาแล้วโชคโชนครับทั้งซีเกมทั้งเอเชียนเกม
อายุมุก็หาจังหวะแล้วครับรุชการนี่ก็ดูการ์ดมวยสบายๆครับ
ครับ สายตาใช้ได้ครับ โอ้โหพยายามจะกระแทกหมัดหน้า รอดูจังหวะคู่ต่อสู้อยู่นะครับทางรุชการ ก็ปัจจุบันนี้ทาง TL Boxing Promotion เองก็มี connection กับทางสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยนะครับก็คือจะดึงตัวนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยบางคนนะครับมาต่อยอาชีพในรายการด้วย
ก็ถือว่ามายืดเส้นยืดสายด้วยนะครับก่อนที่จะแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ มวยสากลสมัครเล่นก็มาได้ประสบการณ์ในการต่อยอาชีพเพื่อที่จะกลับไปพัฒนาฝีมือแล้วก็ไปลุ้นเหรียญรางวัลในทัวร์นาเมนต์ต่างๆอุ้ยโดนซ้ายครับ
โอ้โห
กระเด็นตามหมัดเลยครับอายุมุ
ดูจาก footwork ดูการลักษณะเยื้องย่างนี่โอ้โหต้องบอกว่า basic สากลสมัครเล่นนี่แน่นปึกเลยนะครับ
ครับ อายุแค่20อายุ23นะครับอายุมุหมดยกแรกครับพักสักครู่
มาโนแชมพูและครีมนวด มีจำหน่ายที่ CJ Shopee Lazada
กลับมาชมกันต่อครับกับ The Fighter World Boxing ครับคู่ที่ 2 ครับเรือหลวงนาวีอันดามันกับอายุมุมิยาคามิจากญี่ปุ่นครับ
ครับ แหม มาต้นยกนี้อายุมุก็ได้แรงหัวนางก็เปิดเกมลุยแต่ว่าพอโดนหมัดหนักๆของรุชการนี้ก็ต้องกระเด็นตามหมัดถอยไปก่อนครับ เอาครับแลกกัน พยายามจะเสี่ยงแลกครับแต่ว่าโอ้โหแบบนี้นี่เข้าทางรุชการนะครับ เดินโอ้โหนี่ครับหมัดเน้นๆครับ งัดซ้ายขวาตรง อ้าวมีเถียงครับทางอายุมุ โอ้แต่พอโดนแย็บไปก็กระเด็นตามหมัดนี่ครับ
โอ้ดูจากรูปทรงแล้วนี่ต้องบอกว่าบ่มเพาะให้ดีๆเลยนะครับรุชการหรือว่าเรือหลวงนาวีอันดามันนี่ น่าจะเป็นกำลังหลักในเรื่องของมวยสากลอาชีพในบ้านเราได้เลยนะครับ
ครับอายุแค่28ครับยังถือว่ากำลังสดเลยทีเดียว โอ้อัปเปอร์คัตขึ้นมาครับขวาซ้ายตรง นี่ครับอัปเปอร์คัตขึ้นอีกแล้วครับ ตบฮุก
โอ้โดนเยอะเรื่อยๆเลยนะครับอายุมุครับ
เลือดกำเดาแตก <laughs> กำเดาทะลักแล้วนะครับตอนนี้อายุมุ
กดซ้ายตรงลูกนี้แทบสุดเลยครับ
ได้เลือดเลยครับอายุมุ เนี่ยครับมาแต่ละหมัดนี้เน้นๆเนื้อๆครับ ออกหมัดหวังผลตลอดครับทางรุชการนะครับกดซ้ายทีหนึ่ง จะเข้ายังไงครับอายุมุ แหมเจอกับมวยกระดูกแข็งโป๊กแบบนี้ โอ้โหโดนงัดอีกแล้วครับ
แต่ว่า
ก็พยายามสู้เต็มที่นะครับอายุ
ยังอยู่นะครับอายุมุครับเจอหมัดหนักๆของรุชการเข้าไปหมัดซ้ายครับยังไม่ถึงรุกไล่อย่างต่อเนื่องเลยครับรุชการครับ
ครับ ก็พยายามจะแล้วก็ชกใจเย็นด้วยนะครับรุชการก็ไม่ได้เร่งสปีดตัวเองจนเสียจังหวะ ต่อยตามเกมไหมครับ ขณะที่อายุมุนี่เขาพยายามจะสู้เต็มที่แล้วนะครับแหมแต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองเยอะครับโอ้ยเนี่ยครับโดนแต่ละหมัดโอ้โหกดซ้ายทีนึง แต่ละหมัดนี่เข้าเป้าเกือบตลอดครับ นะครับโดน
ออกหมัดรวดเร็วนะครับ
ครับ
รุชการหมัดซ้ายลำตัวครับโดนนี่โอ้โหถึงกับกระเด้งกระดอนเลยครับอายุมุ
ครับอีกหมัดหนึ่ง
ยังคล่อมไปครับ
พยายามจะกดซ้ายครับ น่าจะเป็นหมัดทีเด็ดของรุชการเนี่ยครับซ้ายตรง นี่ครับซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
ออกได้เร็วจริงๆครับ
ครับ
ไม่ต้องมีหมัดหน้าเลยครับ
แม่น และแม่นด้วยนะครับ เข้าโชะโชะโชะ โอ้ตัดลำตัวสองหมัด
โหยังอยู่ครับแต่ว่ามีจุกเล็กๆเลยครับอายุมุครับเจอลำตัวเข้าไปครับ
เอาครับ ต่อยหน้าไม่เป็นไรครับต่อยลำตัวมีสะดุ้งครับอายุมุ พยายามจะเวฟ แต่ยังไม่มีช่องต่อยครับอายุมุ นะครับทิ้งซ้ายไม่โดนครับ ครับหมดยกครับพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย สบู่สกินเดียว ผิวสะอาดสดชื่น แอนตี้แบคทีเรีย ของแหลมทองการแพทย์
ชมกันต่อครับกับ The Fighter World Boxing ครับคู่ที่ 2 ครับเรือหลวงนาวีอันดามันหรือว่ารุชการจันตรงพบกับอายูมุมิยาคามิจากญี่ปุ่นครับ
ครับขอบคุณ CL อะไหล่ยนต์ครับโดยคุณอดิศรสันสนีสุนทรคุณศรีอ้ำนะครับบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์จำกัดครับยาบำรุงตาเสือดาว ยำลุงตาเสือ11ตัวครับโดยในห้างเชื่อใจเอื้อบุญยนันท์ครับสมเกาหลีตังกุยจ้าบตราแปรงสีฟันคู่โดยคุณวิชัยเอื้ออิทธิครับขอบคุณผลิตภัณฑ์สกินเดียวยิมของแหลมทองการแพทย์นะครับ โรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสีฟ้าระงับกลิ่นกายครับ2ยกที่ผ่านมานี่ก็ต้องบอกว่ารุชการนี่เลือกจิ้มเลือกต่อยเลยนะครับ ขณะที่อายุมุก็พยายามจะสู้เต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าแหมกระดูกมวยเป็นรองเยอะครับเนี่ยครับโดนจิ้มซ้ายแล้วครับ
การดึงจังหวะ2ต่อยนี่ถือว่าทำได้ดีมากเลยครับรุชการ
ครับ เนี่ยโอ้ยอัปคัดขึ้นมาครับ นี่ครับต้องสะบัดหน้าเลยครับ
ต้องชมท่าทรหดของอายุมุด้วยนะครับโดนหนักๆนี้ไม่มีทิ้งตัวนะครับ
โดนซ้าย โดนแต่ละหมัดนี่เข้าเต็มๆว่าโอ้โหมันไม่ถากไปครับ แหมอย่างว่าครับยังสดอยู่ครับทางนักมวยญี่ปุ่น แล้วก็ท่าทรหดของมวยญี่ปุ่นนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ โอ้ยโดนฮุกซ้ายครับ
โอ้โหมีแค่สุดนะครับแล้วก็ยังสู้ต่อนะครับอายุมุ
ครับ ครับ รุชการเริ่มจะเน้นแล้วครับ ตัดลำตัวไปอีกทีนึง พยายามจะเน้นครับโอ้ยงัดซ้ายขึ้นไปครับ จิ้มลำตัว
โอ้ถ้าเดินเบียดติดๆนี่อาจจะไม่พ้นยกนี้นะครับ ก็เริ่มเร่งมาเรื่อยๆเลยครับรุชการครับ
ตอน ครับ พยายามจะเลือก เป้าเลือกต่อยเลยครับทางรุชการครับอายุมุพยายามมีเถียง รุชการเดินตัดไปโอ้ยกดซ้ายอีกทีนึง โอ
โอ้โห้
ยสุดเลยครับลูกนี้
โอ้ลูกนี้
ยังแค่ก้นเตี้ยครับยังไม่ลงครับครับซ้ายอีกทีนึงไหวไม่ไหวครับรุชการเร่งเลยครับซ้ายอีกทีนึง โอ้โหเอาครับยังครับไปไปไปมาต้องหาทางกอดครับพยายามจะกอดโอ้โห ยังไงครับพยายามจะกอดแต่รุชการไม่ปล่อยครับเอาครับจิ้มอีกทีนึง โอ้โหตอนนี้ พยายามจะคว้าให้ได้ครับแต่ว่ายังไงครับยังเหนียวอยู่ครับไม่ยอมลงด้วยโอ้โหใจสู้จริงครับอายุมุ
โอ้วิญญาณเพชฌฆาตของรุชการนี่ก็สุดยอดนะครับตามติดตลอดแต่ว่าถ้าตลอดของอายุมุครับตอนนี้ พยายามจะกอดนะครับแต่ว่ารุชการไม่ยอมครับโดนซ้ายอีกแล้ว
ครับโอ้โห เนี่ยครับพยายามจะกอดแต่รุชการครับเหวี่ยงไปครับดึงแขนออกดัน ซ้ายนะครับโอ้งัดซ้ายอีกทีหนึ่งยังไงครับแต่ละหมัดนี่เข้าเป้าเต็มๆครับอายุมุ โอ้โหโอ้ซ้าย นี่ครับอัปเปอร์คัตอีกทีหนึ่ง โอ้โหกรรมการดูแล้วครับสู้กันไม่ไหวครับ
คือเราดูอยู่ข้างเวทีเนี่ยโดนเยอะจริงๆนะครับอายุมุครับ
ใช่ครับ สู้ไม่ได้จริงครับกรรมการพินิจประหยัดทราบเห็นว่า สู้ไม่ไหวครับตัดสินใจโบกมือยุติการชกดีกว่าครับ
ก็จบลงในยกที่3เท่านั้นนะครับ
ครับ
โอ้โหงามงดเลยครับสำหรับฟอร์มการชกของรุชการจันตรงหรือว่าเรือหลวงนาวีอันดามันนะครับ วันนี้เก็บชัยชนะไปได้เป็นครั้งที่2นะครับการชกอาชีพ ส่วนอายุมุมิยาคามินี่ก็ถือว่าสู้สุดใจแล้วล่ะครับ เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวะเผด็จศึกของรุชการจันตรงนะครับ
เรียกว่ายำใหญ่ใส่สารพันนะครับ พยายามจะเลือกต่อยนะครับแต่ก็ต้องชมหัวจิตหัวใจของอายูมุครับ โดนโอนไปเอ็นมาแต่เขาพยายามจะกอดพยายามจะเหนี่ยวพยายามจะรั้งครับ ก็ต้องชมอาจารย์พินิจด้วยนะครับตัดสินใจถูกแล้วนะครับเพราะว่าสู้กันไม่ได้จริงครับ โดนยำอยู่ข้างเดียวครับ ถ้าปล่อยให้ต่อยไปแบบนี้เนี่ยอาจจะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับนักมวยครับ
เลยต้องชมทางด้านของรุชการเลยนะครับ
อืม
คือไม่ยอมให้ทางด้านของอายุมุกอดนะครับพยายามสะบัดออกแล้วก็ต่อยตลอด
อืม ครับ ครับ เนี่ยครับยืนไม่มีสติเลยครับตอนนี้ ยืนได้ด้วยใจล้วนๆครับกรรมการเนี่ยสู้ไม่ไหวครับ พระโอเนี่ยครับโดนขวาลูกนี้นี่ซึมเลยครับ
วันนี้มาดูจริง ๆ ครับ โอ้โห นี่เลยฮะคู่เอกของรายการวันนี้นะครับ แล้ววันนี้เช็คบิลไปเพียงแค่ยกที่ 3 เท่านั้นเองครับ และผู้ชนะในไฟต์นี้ครับ The winner by knockout Red Corner Congratulations เรือหลวงนาวีอันดามัน เอาชนะน็อกเอาท์ไปในยกที่ 3 ครับ 2 นาที 42 วินาทีนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้แพ้อย่างอายูมุมิยาคามิครับทำเต็มที่แล้วนะครับ และช่วงนี้ครับ แน่นอนครับโปรโมเตอร์เอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์ครับขึ้นมาแสดงความยินดี ให้กับผู้ชนะด้วยนะครับเรือหลวงนาวีอันดามัน ไฟต์ต่อไป โปรโมเตอร์เอียงคิดหนักแล้วนะฮะ จะดันไปเจอกับใครดีนะครับ น่าติดตามมาก ๆ นะครับ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณด้วยกับกาแฟ D7 ดีเข้มจนหยดสุดท้ายครับ ยาบำรุงร่างกายตราพญานาคจากบริษัทขายยาเพนภาคจำกัดครับ บริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัด ห้างขายยาตราเสือ 11 ตัวครับ คุณเชิดชาย เอื้อบุญญนันท์ครับ แหลมทองการแพทย์ แอนตาซินครับ ยารักษาโรคกระเพาะอาหาร ปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่น แอนตาซินครับ ทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียวครับ ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่าครับ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด บริษัททวินสเปเชียลครับ Galaxy Boxing Promotion ครับ และยังต้องขอขอบคุณด้วยครับกับ Little Bell ครับ ผู้ผลิตจำหน่ายพานเงินพานทองครับ โดยคุณเป็นศรีติยาพงศ์พิทักษ์ 0818740060 ครับก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูอร่อยแซ่บเสด็จ 11 กะโหลก ต้นตำรับเกี๊ยวอกต้มยำครับ โทร 0882429654 คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ รับสมัครนักศึกษาปริญญาโท ปริญญาเอก รัฐประศาสนศาสตร์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ติดต่อดรสมภพศรีสัมพันธ์ครับ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกมลพรกัลยาณมิตร ได้ที่ LINE ID หรือโทร 062 491 9546 นะครับ พักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมามันกันต่อครับกับ The Fighter World Boxing.